นี่มินนะครับ ไม่ใช่เลยหรอกความบังเอิญเนี่ยฮะส่วนผสมขาดครับ ก็เลยเอามาให้คนชมซะเลยครับ นี่ครับ พิซซ่า
ส่วนผสม
พิซซ่าลาบครับท่านผู้ชม พิซซ่าลาบครับนั่นก็เพราะว่าพิซซ่าปลาแซลมอนปกติที่ผมกินบ่อยๆเนี่ยมันหมดนะฮะก็เลยทำเอาไปใส่ลาบแทน
ความอร่อยเป็นไงบ้างครับ
ส่วนผสมก็คุณแค่ซื้อแป้งพิซซ่าแล้วก็มอสซาเรลล่าชีสแถวฟู้ดแลนด์นะฮะแล้วก็ทำลาบอะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะฮะก็
แล้วก็ถามว่าเครื่องปรุงลาบนะคะมีอะไรบ้าง
เครื่องปรุงลาบถ้าคุณรู้ก็ ผมก็รู้
ไม่รู้ผมถามคุณ
ถ้าคุณรู้ก็ใส่ไปส่วนใครไม่รู้ หา Google เองครับ เพราะ Google รู้ทุกเรื่องครับผมไม่รู้หรอกครับ
แล้วจะไปโปรโมททำไมอ่ะ เขาก็บอกเอาคุณทำไมคุณถึงไม่รู้
เอาไปอบประมาณ20ถึงครึ่งชั่วโมงนะฮะ20ถึง30นาทีนะฮะ เท่านี้ก็จะได้พิซซ่าลาบอย่างนี้ฮะ ความจริงก็จะเอาหน้าอะไรก็ได้เนี่ย
กินก็ น้ำลายหกแล้วครับน้ำลายหกครับ
ทานเลยนะ ทานเลยนะ เอาเลยนะเอาเลยนะ รอ อร่อยก็กินได้อยู่ ไม่เห็นอร่อยมากแต่กินได้ ขออาสาสมัครคนหนึ่งครับมันชิม
ขอชิมเป็นอันนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับคุณต้องชิมอันนี้ก่อนครับ
ทำไมล่ะครับไม่ได้
เพราะว่ามันพื้นไปครับแซลมอน
ไม่ได้
โชว์หน้ากล้องหน่อยครับโชว์หน้ากล้องโชว์หน้ากล้องหน่อยครับ อ่ะ
กล้องเลยครับไม่เอาครับเอาอันใหม่ครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับนี่ฉันไม่เอาครับฉันต้องเอาอันใหม่ครับ
ชิมนี่ครับชิมต้องย่อตัวด้วยครับไม่งั้นมันจะไม่เห็นนะฮะ
มาชิมด้วยกันครับ หน้ามาคือชอบหน้ามาหน้าไม่
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากครับ รสลาบมัน ผสมชีส
ในการผสมผสานกับระหว่าง อิตาลีแล้วก็อีสานนะฮะ เป็นอะไรที่อร่อยมากไหนๆก็ไปลองทำกันดูนะฮะลาบส่วนวิธีทำลาบก็ไปหา Google เอาเองผมไม่สอนให้ครับ
ขอบคุณนะครับ คุณขอบคุณด้วยฉันหรือยังนะครับ
ไป ขอบคุณครับไปได้แล้วครับเชิญครับ โอเคครับ
โอริโอชุบแป้งทอด
ไหนๆก็ไปทำกันดูนะฮะ หวังว่าคงจะอร่อย นะฮะ ส่วนพวกที่ไม่ ทำอาหารไม่เป็นนะฮะเลาะอย่างเดียวนะฮะ ส่วน งั้นก็ ลองฝึกทำกันดูนะฮะ พื้นๆเนี่ยฮะ ซื้อแป้งพิซซ่า ซื้อชีสด้วย ฮะ search Google ทำลาบ แล้วก็เอามาใส่แป้งพิซซ่านะฮะเท่านี้ก็ได้ แล้วก็อบนะครับแค่นี้ก็ได้แล้วฮะอร่อยมากขอกินต่อนะครับเดี๋ยว เจอกันครับตอนที่4ครับสวัสดีครับ